สวัสดีค่ะโค้ชนันย่านะคะสำหรับตอนนี้นันย่าเองค่ะก็เป็นโค้ชอาชีพนะคะสำหรับวันนี้ที่มาที่นี่นะคะ Master Vaniya นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วตัวเองอะค่ะมีแผลเป็นจากการผ่าตัดไส้ติ่งต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยผ่าตัดมาน่าจะ สองสาม ปีแล้วค่ะแต่ว่าแผลเป็นก็ยังมีอยู่ถึงแม้ว่ามันจะเป็นอยู่ในจุดที่เป็นอยู่ในร่มผ้านะคะแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นใจเวลาเราต้องใส่เสื้อผ้าต่างๆค่ะก็เลยมีเพื่อนแนะนำค่ะว่าให้มาที่นี่นะคะ Bangkok Beauty Academy ค่ะซึ่งสำหรับที่นี่เขาใช้หลักการนะคะที่เป็น Paramedical ดังนั้นมั่นใจได้ค่ะทั้งในเรื่องของคุณภาพแนะนำให้มาที่นี่กันได้เลยค่ะ ก็สำหรับของโค้ชนันย่านะคะอย่างที่บอกว่ามา ในเรื่องของการลบรอยแผลเป็นค่ะแล้วก็จะบอกว่าเทคนิคที่นี่ดีมาก Master Vaniya ทำดีมากค่ะไม่เจ็บเลยย้ำนะคะไม่เจ็บเลยในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือค่ะก็ยังได้มาตรฐานและที่สำคัญนะคะ เป็นออร์แกนิก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกชิ้นเลยค่ะค่ะยังได้รับการรับรองนะคะจากยุโรปอีกด้วยและไม่มีสารที่ทำให้มีการเปลี่ยนสีในภายหลังได้นะดังนั้นท่านไหนนะคะที่สนใจค่ะอยากจะมาลบรอยแผลเป็นหรือว่าใช้ศาสตร์ของ Paramedical นะคะมาที่นี่ได้เลยนะ Bangkok Beauty Academy วันนี้ขอบคุณ Master Vaniya ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะแล้วพบกันค่ะ